สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Honkai Star Rail ทุกคนนะครับผมดิวโดนะครับในคลิปนี้ผมจะเป็นคลิปแรกแล้วกันที่พูดเกี่ยวกับเกมนี้แล้วก็ให้ข้อมูลนะครับ โดยตอนนี้นะครับเลเวลบุกเบิก ห้าสิบ นะครับ EXP อยู่ที่มัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็คือเพิ่งขึ้นมาวันนี้เลย แล้วก็ฟาร์มอะไรนิดหน่อยเก็บข้อมูลเล็กน้อยแล้วก็ หาข้อมูลเตรียมไว้ทำคลิปนี้นะครับ หลักๆนะครับ เพื่อนๆจะสงสัยว่า ห้าสิบ เราอัพอะไรบ้างนะครับหรือว่าทุกครั้งที่ level up นะครับอันดับแรกนะครับคุณควรจะทำทีมหลักของคุณก่อนแค่ สี่ ตัวหลักๆก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปทำตัวอื่นที่หลังครับ โดยตัวหลักของผมนะครับทีมหลักที่ผมจะเล่นก็จะมีอยู่แค่ สี่ ตัวก็คือจะเป็นคาร่าไปลู่ทิงหยุนแล้วก็ตัวมาร์ชนะครับหรือน้องมีนาของเรานั่นเอง แล้วก็ตัวอื่นๆผมก็มีนะแต่ว่าผมไม่ค่อยเอามาปั้นในทีมหลักเพราะว่าผมปั้นเป็นคาร่า main ดีกว่าในเมื่อผมจั่ว light cone ของคาร่ามาได้ ดังนั้นผมเลยปั้นคาร่าเป็น light main เลย สิ่งแรกที่ผมจะอัพนะครับก็คือเลเวลตัวละครซึ่งทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะแปะภาพแล้วกันว่าอัพเลเวลทั้งหมด สี่ ตัวใช้ EXP ประมาณเท่าไหร่นะครับ โดยมันจะใช้สมุดม่วงนะครับอยู่ที่ หกสิบหก เล่มต่อตัวละครนะครับดังนั้นเหลือก็คือใช้อยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบสี่ เล่มครับไม่ใช่ประมาณ สิบ มัน สองร้อยหกสิบสี่ แหละผมบวกลบแล้วจริงๆนะครับมันไม่จำเป็นต้องใช้สมุดม่วงล้วนก็ได้หลักๆแค่คุณมีสมุดเขียว ยี่สิบ ก็เท่ากับสมุดม่วง หนึ่ง เล่มครับหรือสมุดฟ้า สี่ เล่มเท่ากับสมุดม่วง หนึ่ง เล่มครับก็คำนวณคำนวณไปให้มันประมาณ สองร้อยหกสิบสี่ เงินนะครับเตรียมไว้ประมาณล้านหนึ่งก็กำลังดีครับเพราะว่าผมมีล้านหนึ่งผมก็เหลืออยู่ประมาณแสนต้นๆและทีเนี้ยผมก็ไปแลกเพิ่มนิดหน่อยแต่ว่าหลักๆไม่ควรจะทำตามนะครับ ทรัพยากรของเพื่อนๆใช้ได้ตามใจเลยครับแล้วแต่เลยแต่ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มมันอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันว่าใช้คุ้มใช้ยังไง แล้วก็ทรัพยากรที่เพื่อนๆควรจะเตรียมไว้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ Stagnant Shadow ครับ ถ้าสำหรับใครที่ยังเลเวลสี่สิบ กลางๆถึงปลายๆนะครับฟาร์มตอน ผมใช้เวลาฟาร์มไม่นานนะถ้าผมรู้สึกกับผมฟาร์มอยู่ตอนที่เลเวลสี่สิบหกเกือบสี่สิบเจ็ดเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมฟาร์มในส่วนของพวกชุดสวมใส่มาตลอดทางเลย ซึ่งถามว่าคุ้มไหมก็ไม่ขนาดนั้นแต่ผมฟาร์มทันไหมก็ทันครับแต่อันดับแรกครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเติมในส่วนของ Battle Pass ซึ่ง Battle Pass ก็เป็นราคาถูกหน่อยแต่ว่าผมก็ถือว่าได้ทรัพยากรจาก Battle Pass มาเยอะอยู่พอสมควรครับใครที่ไม่มี Battle Pass เนี่ยก็จะ ขาดในเรื่องทรัพยากรเยอะหน่อยครับแต่ว่าหลักๆก็ สามารถฟาร์มโปะคืนได้ครับ โดยผมแนะนำนะครับถ้าเกิดจะฟาร์มให้คุ้มอ่ะ มันไม่ควรฟาร์มในส่วนของไอตัวของอัพ skill ฝั่งซ้ายครับถ้าใครนึกไม่ออกก็ไอที่มันใช้ของฝั่งซ้ายอ่ะพวกดาบแตกอะไรพวกนี้นะครับอันนั้นคือของฝั่งซ้ายที่ผมจะเรียกนะ ของพวกนั้นอ่ะฟาร์มตอนนี้ไม่คุ้มเลยครับเพราะว่าช่วงเลเวลสี่สิบถึงห้าสิบครับก่อนห้าสิบ มันจะไม่สามารถ drop เป็นฟ้าการันตีได้มันจะการันตีแค่ของเขียวครับส่วนของฟ้ามันจะ drop มาแบบเอาง่ายๆครับลงหกรอบถ้าเกิดของฟ้า drop ไม่ถึงหกก็เท่ากับว่าไม่การันตีครับแต่หลังจากห้าสิบแล้วนะครับหลังจากเราลงไปในส่วนของหกรอบอ่ะมันจะเป็นของฟ้าล้วน แบบหกชิ้นขึ้นแน่นอนในขณะที่อ่าของม่วงก็ยังต้องมาลุ้นดวงเหมือนเหมือนเดิมซึ่งหลายๆคลิปฝรั่งก็น่าจะเริ่มบอกว่ามัน scam อยู่แล้วแหละ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ แล้วถ้าเกิดอย่างนี้ช่วงเลเวล สี่สิบถึงห้าสิบ ฟาร์มอะไรดี ก็อันดับแรกสุดครับ ก็ปลดเลเวลตัวละครให้ชน cap ก่อนครับ ทั้งในทีมหลัก แนะนำให้ทำเป็นทีมหลักก่อน จากนั้นนะครับ อันดับต่อไปก็ฟาร์มเกียร์สวมใส่มาให้ตัว damage หลักก่อน damage หลักเราควรจะมีของสวมใส่ครับ ไม่ใช่ว่าทิ้งไปเลยแล้วไปฟาร์มตอน ห้าสิบ มันยากครับ มันทำหลาย ๆ อย่างยากมาก หลายๆอย่างที่ควรจะทำนะครับ แล้วก็ status นะครับ ถ้าผมจะแนะนำนะครับ crit rate ก็ประมาณ ห้าสิบ ก็กำลังดีแล้ว แต่ว่า crit dam ควรจะมากกว่า crit rate หนึ่งถึงสอง เท่าครับ หรือคือประมาณว่าถ้าเกิดมี crit rate ห้าสิบ crit dam เราก็ควรมีประมาณ ร้อย ครับ แต่ว่าคาร่าผมดันไม่ไหว ของสวมใส่ออกมาแต่ เอ ที เค ครับ ซึ่ง เอ ที เค ผมล้นมากๆ สามพันสามร้อย เนี่ย แล้วก็ในส่วนของ Trace นะครับ หรือก็คือพรสวรรค์ของ skill เรานั่นเอง อันนี้ผมแนะนำแล้วกันว่าไม่ต้องไปรีบอัพมันมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกัน นี่ เลเวลของพรสวรรค์นะครับ เลเวลไม้ตายจาก เจ็ด ไป แปด ใช้เงิน แปดหมื่น ครับ เปลืองเงินมากๆ อันนี้ผมก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกัน เพื่อนผมทัก แต่ว่าหลักๆแล้วก็นั่นแหละครับ แล้วก็เลเวลหกมาเลเวลเจ็ดนะครับ ก็ใช้ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ซึ่งค่อนข้างจะโดนกินเยอะอยู่ครับ อย่างถ้าใครที่เล่นคาร่า main นะครับ เท่าที่ผมดูเว็บมาหรือว่าดูอัพคุ้มสุดนะครับ ก็คือในส่วนของท่าไม้ตายอัพสุด แล้วก็รองลงมาจะเป็นพรสวรรค์ครับ แล้วก็ถัดต่อไปจะเป็นในส่วนของ skill แล้วก็ตีปกติแทบไม่ต้องแตะเลยครับ ประมาณนี้ สำหรับใครที่จะเล่นคาร่า main แบบผมนะ พูดในส่วนต่อไปกันดีกว่านะครับ ในเรื่องของการฟาร์มนะครับ ฟาร์มเงินถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มอยู่นะครับสำหรับตอนที่ในส่วนของเลเวลเรา สี่สิบห้า แล้วก็ไม่มีทำแล้วชุดสวมใส่ตัว damage พร้อมแล้ว แล้วก็อะไรต่างๆ ค่อนข้างจะลงตัวแล้ว พูดแล้วอาจจะเสียงสั่นๆหน่อยนะครับ เมื่อกี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเหมือนจะหาว ถ้าเกิดจะให้ผมเรียงความสำคัญนะครับ เอาใหม่ไม่อันนี้พูดไปย้ำไปย้ำมานิดหน่อยนะ ก็คืออัพเลเวลตัวละคร จากนั้นนะครับ คุณก็อัพ Light Cone พออัพ Light Cone เสร็จนะครับ ก็อัพในส่วนของตัว Trace Trace เนี่ยเอาไว้หลังสุดเลยดีกว่า ผมว่าอัพแค่ตัว damage ก็ได้ แต่ตัวอื่นๆไม่จำเป็นต้องใช้ครับ เช่นไปลู่ตัว heal ของคุณอ่ะอัพ heal ให้แรงไว้ก็ได้ แต่มันไม่จำเป็นขนาดนั้น แต่ว่าควรจะมีครับ แล้วก็ในส่วนของน้องโล่ น้องโล่นี่น้องมีนาเนี่ยอัพแค่ skill โล่พอ skill อื่นผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้น ทิงหยุน บางคนมีบางคนไม่มี ดังนั้นผมไม่แนะนำแล้วกันตรงนี้ หลักๆก็คือเป็นอีกตัวละครตัวหนึ่งของเพื่อนที่อยู่ตรงทิงหยุน แล้วของอะไรที่แบบ drop มาเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง ผมก็น่าจะเอาเป็นคลิปพื้นหลังอยู่แล้วสามารถดูได้เลยครับว่าอะไร drop ประมาณไหนอะไรประมาณเท่าไหร่บ้าง โดย Stagnant Shadow นะครับจากเลเวล สี่สิบ นะครับจะ drop อยู่ที่ประมาณ สาม ชิ้น พอขึ้นมาเลเวล ห้าสิบ นะครับ Stagnant Shadow จะ drop อยู่ที่ สี่ ชิ้นครับ เพื่อนๆจะมาฟาร์มตอนหลังก็ได้แต่ว่าหลักๆ คือควรจะทำตัว damage ให้มันขึ้นมาก่อน แล้วค่อยไปฟาร์มทีหลังก็ได้แต่ว่าผมว่าฟาร์มตั้งแต่เนิ่นๆก็คุ้มกว่านะ แล้วค่อยมาฟาร์มในของสวมใส่ตอนช่วงเลเวล ห้าสิบ ดีกว่า เพราะว่ามันมีลุ้นทอง สอง ชิ้นครับ ซึ่ง drop มาอันไหนไม่ใช้เราก็สามารถเอาไปย่อยทิ้งได้ แล้วก็เอาไปผสมเป็นชิ้นใหม่ ดังนั้นแล้วผมว่าฟาร์มของสวมใส่ตอนเลเวล ห้าสิบ ก็คุ้มครับ ในส่วนของตัวอื่นนะ แต่ตัว damage คุณควรจะทำอยู่แล้วนะครับในส่วนของตรงนี้ แล้วก็ ฟาร์มพวกสมุดหรือฟาร์มพวกอะไรพวกเนี้ยฟาร์มได้นะ ผมก็ฟาร์มอยู่ถึงมันจะไม่คุ้มเท่าไหร่ลงหกรอบได้ประมาณหกเล่ม ซึ่งหกเล่มเนี่ยมันน้อยมากๆ แต่หลักๆแล้วมันก็มีเขียวกับฟ้า แต่มันก็มีกับถึงจะมีเขียวกับฟ้าแต่มันก็น้อยอยู่ดีครับ เพื่อนๆควรจะเตรียมไว้ประมาณสองร้อยหกสิบเล่ม สองร้อยหกสิบสี่เล่ม ซึ่งก็ใช้เยอะอยู่พอสมควรครับ ยังไงยังไงแล้วก็ผมจะแนะนำในส่วนของการใช้ stamina ต่อไปเลยแล้วกัน ผมนะครับกด stamina แบบใช้เพชรมารัวๆเลยครับหลายวันจัดๆเพื่อจะมาให้ถึงห้าสิบ แล้วผมก็จะหยุดกดแล้วเพราะว่ากะจะดองเพชรแล้วนะครับ หลักๆแล้วขวดอะไรพวกเนี้ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับว่าจะใช้หรือเปล่า ใช้แล้วคุ้มหรือเปล่า หลักๆนะครับผมว่าเพชรควรจะกดใช้ก่อนถ้าเป็นไปได้นะห้าสิบเพชรก็ได้หรือว่าพอขึ้นร้อยเพชรก็ควรหยุดได้แล้ว ผมว่าประมาณนั้นกำลังดี แต่ถ้าเกิดใครไม่มีรายเดือนก็กดห้าสิบเดียวก็ได้ครับ อย่างน้อยมันได้รายวันจากอะไรพวกนี้อีกไง แต่ว่ามันก็ไม่คุ้มขนาดนั้น แต่ก็น่ากดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เร่งเลเวลหรือว่าเล่นแบบชิวๆนะครับ ก็ไม่ต้องกดก็ได้ครับ ของพวกนี้เอาไว้ฟาร์มทีเดียวตอนห้าสิบก็ได้ แล้วก็ฟาร์มของสวมใส่รายวันชิวๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะเกมนี้มันไม่ใช่เกมแข่งขันกับใครอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าเพื่อนๆจะได้ฟาร์มในส่วนของตรงไอ้ไต่ Abyss น้อยช้ากว่าชาวบ้านครับ เพราะว่าคอนเทนต์เกมๆนะครับมันจะอยู่ที่อ่าห้วงแห่งความทรงจำครับ หรือก็คือ Memory of Chaos ชั้นนี้นะครับจะเป็นรีรายสัปดาห์นะครับ โดยของรางวัลนะครับค่อนข้างจะคุ้มอยู่ระดับหนึ่ง มันจะรีเป็นรายสัปดาห์ได้เพชร แล้วก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ของรางวัลพวกเศษอะไรพวกนี้มันจะรีด้วยหรือเปล่า ถ้ามันรีด้วยก็ดีมากเลยครับ เดี๋ยวผมดูให้แล้วกัน เพราะว่าผมมาถึงแล้วแล้วก็ลงผ่านมาหนึ่งด่านแล้วมันค่อนข้างจะยาก เพราะทีมรองอ่ะต้องเก่งเลย และเงื่อนไขในการผ่าน turn มันใช้ turn ค่อนข้างน้อยครับ ดังนั้นแล้วก็ต้องปั้นตัวระดับหนึ่ง แต่ทีม damage ผมอะเซเล่ผมอะผมไม่มีของสวมใส่เดี๋ยวจะไปฟาร์มทีหลัง ในส่วนของบอสประจำสัปดาห์นะครับที่ลงได้สามรอบ ผมรู้สึกว่าของรางวัลมันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่นะในส่วนของตรงเนี้ย เพราะว่าเท่าที่ผมไปลองลงมาดูแล้วอะของรางวัลมันก็ drop สองหรือสาม ผมไม่แน่ใจมันรู้สึกผมโดนสองมั้ง แต่น่าจะการันตีสองขึ้น แล้วก็มีสามมาแจมอยู่เล็กน้อยมั้ง ถ้าผมให้ผมเดานะ เพราะผมลงไปแค่รอบเดียว ผมดองไปแค่รอบเดียวครับไอ้ตรงเนี้ย ผมลืมเตรียมไว้ เพราะคิดว่าไม่น่าจะห้าสิบสรุปห้าสิบครับ ดังนั้นแล้วผมสรุปท้ายคลิปให้แล้วก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนจากลาก็คือ อันดับแรกครับฟาร์มเลเวลก็คือฟาร์มสมุดรอไว้สองร้อยหกสิบสี่เล่ม แล้วก็เตรียมเงินไว้ประมาณล้านหนึ่งกำลังดีครับ ในส่วนของ Light Cone นะครับของอัพก็ ยังไงก็ต้องฟาร์มของฝั่งซ้ายใช่ไหมล่ะ ฟาร์มของฝั่งซ้ายเดี๋ยวคุณขึ้นมาเจ็ดสิบแล้วค่อยฟาร์มดีกว่า เพราะอย่างน้อยมันการันตีของฟ้าให้ ดังนั้นแล้วผมแนะนำในส่วนของของฝั่งซ้ายให้ฟาร์มช่วงเลเวลห้าสิบครับ ของอัพ Light Cone ก็เตรียมไว้แค่สมุด EXP มันพอ แล้วก็ของ ไอของอัพของมันอ่ะค่อยมาฟาร์มตอนห้าสิบได้ แล้วก็ชุดสวมใส่ครับทำแค่ตัวหลักก่อนพอ ในส่วนของตัวรองนั้นคุณจะไปทำที่หลังก็ได้ เพราะใส่ของม่วงก็กำลังดีแล้ว ฟาร์มโลกสามจะให้ในส่วนของเซตคาวบอยแล้วก็เซตทำลายล้างมาค่อนข้างจะเยอะอยู่ครับ แล้วก็ของตีบวกเนี่ยจะได้ค่อนข้างเยอะครับ ถ้าใครวิ่งโลกจบนะครับได้ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ชิ้น อย่าไปตีบวกเล่นนะครับ อย่าทำเหมือนผม ผมบวกหลายชิ้นมากๆ แล้วทีเนี้ยมันไม่คุ้มครับ EXP มันจะโดนกินส่วนต่างไปค่อนข้างเยอะอยู่ ดังนั้นแล้วไม่ควรจะบวกเล่นเยอะมาก ยังไงคร่าวๆคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ข้อมูลยังไงอาจจะเรียบเรียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อย่างก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดชอบผมแล้วก็ กดติดตามผมไว้ได้นะครับ ก็จะมีคลิปฮอนไคออกมาเรื่อยๆมั้ง ผมอยากทำคลิปแนวข้อมูลเกมแนวนี้อยู่แล้ว เพราะว่าผมชอบนะ ยังไงก็วันนี้ไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยล่ะ ผมไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย อ้อ ใครที่จะแอดผมมานะครับ หรือว่าแอดจาก ยู ไอ ดี ซ้ายล่างของผมนะครับ ผมไม่ได้ค่อนข้างจะแจกข้อมูล ยู ไอ ดี เท่าไหร่ ถ้าแอดมาก็ช่วยทำสัญลักษณ์ที่ชื่อไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าผมอยากจะรับแค่คนไทย ผมไม่ได้จะเหยียดอะไรนะ แต่ว่าผมอยากจะแบบให้สิทธิพิเศษกับคนในเพื่อนๆเราก่อนนะครับ เพราะว่าพอขึ้นเลเวลห้าสิบมาแล้วนะครับ คนแอดมาค่อนข้างจะเยอะมากเลย แอดมาแบบมั่วๆครับ เพราะงั้นเนี่ยใส่มาสักตัวอักษรหนึ่งก็ได้ ให้มันเป็นอ่าผมรู้ว่าเป็นคนไทยอะสระเอ เอ่อ เครื่องแบบไม้เขาเรียกว่าอะไร ตัวอักษรไทยตัวเดียวหรืออะไรก็ได้ครับ ขอแค่มีผมก็จะรับและไอ้ตรงรายละเอียดชื่อ ยังไงผมก็รบกวนนี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจริงๆละ